อัปเดตเรื่องการส่งผ่านความช่วยเหลือไปถึงผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยผ่านช่องห้าของเรานะคะวันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกรับมอบเงินบริจาคจากหลากหลายภาคส่วนเพื่อนำไปส่งมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยค่ะ โดยพลโทชำนาญช้างศาสตร์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้รับมอบเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาทจากคุณอนันต์เหยาที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทหนึ่งศูนย์แปดแพลนจำกัดพร้อมด้วยคุณณัฐภาวุฒิหทัยธำรงซึ่งเป็นผู้แทนของคุณณัฐพงศ์วุฒิหทัยธำรงประธานกรรมการบริษัทหนึ่งศูนย์แปดแพลนจำกัดในการมอบเงินบริจาคครั้งนี้ค่ะ
เหลือคนที่ประสบกับน้ำท่วมค่ะ แม้แต่เล็กๆน้อยๆที่เรามาช่วยแต่เรายินดีเป็นกำลังใจให้กับชาวไทยทุกคนค่ะที่เป็นน้ำท่วมนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนของเงินรับบริจาคจากโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรค่ะมอบเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยผ่านช่องห้าของเราจำนวน สองหมื่นสี่พัน บาทโดยมีว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ชัยตาแสงผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรพร้อมคณะเป็นผู้แทนมอบเงินบริจาคในครั้งนี้
เห็นความสำคัญตรงนี้ก็ได้รวบรวมปัจจัยรวบรวมสมทบทุนนะครับได้มามอบนะครับทุนเพื่อไปช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในในขณะนี้นะครับไม่ได้มากได้น้อยแต่มาจากใจมาด้วยความตั้งใจนะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนมีกำลังใจแล้วก็มีพลังในการสู้นะครับนะเราทุกคนช่วยกันครับคนไทยนะครับ
สำหรับเงินบริจาคในครั้งนี้นะคะก็จะนำไปใช้ในโครงการช่องห้ารวมใจช่วยภัยพิบัติซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆพร้อมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนรวมถึงเป็นการส่งมอบกำลังใจให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยให้สามารถก้าวผ่านความยากลำบากในวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ท่านที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและส่งความห่วงใยส่งน้ำใจผ่านเราได้ค่ะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกท่านสามารถบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้นะคะสิ่งที่ต้องการมากๆเลยและคิดว่าผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆกำลังต้องการเช่นเดียวกันพวกข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องอาหารกระป๋องน้ำดื่มสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคถ้าท่านมีนำมามอบได้นะคะที่บริเวณชั้น จี ของอาคารเบญจรังสฤษฎ์สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือถ้าไม่สะดวกจะบริจาคเป็นสิ่งของค่ะโอนเงินบริจาคเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีททบร่วมใจช่วยเหลือภัยพิบัติ เลขที่บัญชีนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า แปด สอง ในวันและเวลาราชการสามารถบริจาคสิ่งของได้ส่วนเงินโอนนี้สามารถโอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ